สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแนน พี ไอ คาร์ นะ ออกรถไม่ใช้เงินออกรถศูนย์บาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้แนนนะคะอยู่ที่ซอยเคหะร่มเกล้า หกสิบหก นั่นเองนะคะ วันนี้แนนจะมา present นะคะเป็นรถ Mazda สาม รุ่น Spirit Sport นะคะ หนึ่งจุดหก รองท็อปปี สองพันสิบ นะคะ คันนี้บอกเลยว่าขายนะราคาถูกมากนะคะ อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้านะที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น นะคะ ขึ้นไปก็สามารถซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำได้แล้วนะคะอ่ะมาดูนะในส่วนของด้านหน้านะคะ บอกเลยหน้าตาเนี่ยทันสมัยไม่ตกยุค ภายในกว้างมากเลยนะคะ นี่โลโก้นะคะ Mazda เป็นโครเมียมนะคะ ตรงกลางสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ไฟนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นอ่าสามดวงแบบนี้นะคะ แบบโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็ตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ พร้อมกันชนลายรังผึ้งนะคะ ด้านล่างนะคะ ทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้นะคะ อ่าน้องแนนต้องบอกก่อนนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักตัดต่อเปลี่ยนเครื่องหรือว่ารถพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ รถของเรามีคุณภาพอ่ะต่อมานะคะมาดูส่วนของด้านข้างนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงานแน่นอน แล้วก็ยางปีใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ทนทานไม่จุกจิก มีศูนย์บริการทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงซุ้มล้อให้ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ อ่ามือจับประตูนะคะ ทั้งสี่บานนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย คันนี้นะคะ เป็นสีขาวเดิมนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆนะคะ มาเคาะได้เลยนะ สีของเรานะคะ นี่แน่นทุกจุดเลยอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้านบนแบบนี้นะคะ ดูแบบไม่เหมือนใครจริงๆนะ เออ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ให้นะคะสองจุด นะคะ แบบนี้เลยสวยๆนะคะ ปลายท่อสเตนเลสนะคะ ยื่นออกมานิดหน่อยนะคะ ดูน่ารักนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เลยทีเดียวนะคะ นี่ สวยจริงๆนะคะอ่ะต่อมานะคะ มาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้มีการกันศาสตร์ให้นะคะ ทั้งหมดสี่บานเลยนะคะ อ่ามาดูในส่วนของภายในดูภายในกว้างมากนะคะ เบาะหน้าสะอาดนะคะ ดูภายในของเขานะคะ หรูหราหมาเห่ามากนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติ สามารถกดปุ่มควบคุมนะคะ วิทยุด้านซ้ายมือนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอ อ่าตรงนี้นะคะเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบนักแข่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออแล้วก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ เอ็ม พี สาม เอส เอ็ม แล้วก็เป็นอ่าแอร์ออโต้อีกด้วยนะคะดูแอร์หรูหรามากแล้วก็มีช่องสำรองไฟให้ด้วยนะคะตรงนี้ เป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายนะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะมีช่องเก็บของหรือว่าวางแก้วให้ด้วยนะจ๊ะนี่ นี่บอกเลยเบาะหนังนะคะดูแลรักษาง่ายแล้วก็ทูอ่าคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นสี two-tone นะคะเป็นสี two-tone แบบนี้ดูแบบ หรูหรานะคะดูหรูหรามากนะคะแล้วก็ อ่าด้านบนตรงนี้นะคะ ก็สะอาดเอี่ยมมากๆเลยนะคะใครที่สนใจคันนี้อยู่บอกเลยว่าคุ้ม นะผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเอ้ยผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อ นี่ด้านหลัง ดูเป็นเบาะหนังนะคะข้อดีของเบาะหนังก็คือดูแลรักษาง่ายมากนะคะนั่งนะคะสะดวกสบายนะคะอารมณ์แบบหรูๆนะคะแล้วก็มีช่อง พักแขนให้นะคะตรงกลางแบบนี้เวลานั่งนะคะสบายมาก ดู ออกแนวแบบเหมือน คุณหนูเลย <laughs> อ่ะโอเค ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระหลังกัน ดูซิว่ากว้างไหมนะคะ สัมภาระหลังจ้ะ นี่สัมภาระหลังนะคะ โอ้โหกว้างมาก กว้างจริงๆนะคะ กว้างมากเก็บของ สัมภาระอ่ามาดูนะคะในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะกำลังพอดีพอดีนะคะนี่เครื่องยนต์ของเรานะคะมี สติกเกอร์ อ่า มก ประทับนะคะ ทุกอย่างนะคะรอยเม็ดอาร์ตคมชัดทุกจุดนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะยางนะคะเวลากดไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแพนมาเลยค่ะ ยางนะคะถ้าเปลี่ยนใหม่มามันจะแข็งมากนะคะนี่ดู อันนี้จิกไปเนี่ยยังเป็นรอยยางเดิมนะคะมีรอยเล็บจิกแบบนี้นะคะแล้วก็ รอยน็อตนู่นนี่นั่นนะคะทุกอย่างเลยคมชัดอยู่เหมือนเดิมนะคะใครที่สนใจรถคันนี้นะคะผ่อนสบายๆนะคะรีบหน่อยเพราะว่าที่ร้านของเรานะคะออกรถไม่ใช้เงิน ออกรถศูนย์บาทบอกเลยว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะสนใจเยอะนะคะ ใครที่สนใจน้องนะคะสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ก็ติดต่อมาหาน้องแนนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก สอง สอง เจ็ด เก้า หก นะคะ เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะมาดูน้องนะคะ มาได้เลยที่ซอยเคหะร่มเกล้า หกสิบหก นั่นเอง ใครมาไม่ถูกนะคะ แจ้งได้เลย เดี๋ยวส่ง location ให้นะคะสำหรับวันนี้น้องแนนนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ